ที่ 13 กรกฎาคม 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ใกล้แล้วเนาะใกล้วันที่ 16 เนาะ ไม่ใช่บอกหวยนะ วันที่ 16 นี้เราจะได้นำนาคเนาะพระเจ้าพระสงฆ์อีก8นาคเนาะ ไปอุปสมบทเนาะ เห็นไหม ไม่ใช่ว่า ศรัทธาจะเสื่อมมีแต่คนมาบวชมีแต่คนปฏิบัติ ผู้ใฝ่ธรรมผู้ใฝ่ธรรมเนาะ ผู้ใฝ่ความดับทุกข์ผู้เห็นโทษของทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติธรรมนักใฝ่ธรรมทั้งหลาย หลวงตาก็ย่อมไม่ปฏิเสธเนาะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของพวกเราทุกคนผู้เห็นคุณค่าของธรรมะ เนาะ ผู้เห็นคุณค่าของจิตใจตัวเองเนาะ ผู้หวังความเจริญความเจริญในธรรมเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีเนาะศาสนาพุทธหลวงตาพุทธตลอดเป็นศาสนาที่ให้โอกาสคน เป็นศาสนาที่มีแต่ความเมตตา นะ ไม่ใช่ทำลายกันไม่ใช่ทำลายคนเป็นผู้สร้างคนสร้างคนให้เป็นพระ สร้างจิตใจคนให้เป็นพระนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ในบรรดา นักปฏิบัติทั้งหลายเนาะ ที่มาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ย่อมมีผู้งดงามในศีลในธรรมเนาะ ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมเนาะเพราะฉะนั้นเนาะหลวงตาก็ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย เนาะ สำหรับ ไม่ว่าหญิงชายเนาะ หลวงตาบอกว่าถ้ายังมีลมหายใจอยู่ ก็จะทำหน้าที่ของตาเองให้ดีที่สุดนะ คือเป็นขวัญกำลังใจเป็นกัลยาณมิตรเป็นเกื้อหนุนต่อธรรมะต่อศีล หลวงตาบอกถ้านำศีลธรรมกลับมาสู่จิตใจคนให้มากเท่าไหร่โลกก็จะเย็นลงมากเท่านั้น นะ ถ้าศีลธรรม ขาดออกจากจิตใจมันจะเดือดเนื้อร้อนใจเผาไหม้เดือดละอุนะ เห็นไหมเดือดไหมเดือดไหมตอนนี้เดือดเลยเห็นไหมโลกมันเป็นของมันอย่างนี้ แต่จิตใจต้องเย็นเย็นใจล่มล่มใจมีธรรมต้องใจล่มล่มเนาะ เพราะฉะนั้นความดับเย็นความชื่นใจในธรรมนี้ นะ ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ประพฤติธรรมผู้หวังเจริญในธรรมเนาะ มีอะไรไหมป่าน็อต มีเรื่องให้ ทำไหม
ขอโอกาสหลวงตาครับมีทางบ้านเขาฝากมาขอขมาหลวงตาครับคุณ พงษ์ดนัยขอความกรุณาครับ เคยปรามาสหลวงตาท่านผ่านทางความคิดเรื่องข้อวัด ทำให้ติดค้างในใจภาวนาไม่ได้จึงขอรบกวนให้ทางเพจเป็นสะพานให้ทีครับข้าพเจ้าได้ปรามาสท่านด้วยเจตนาที่ไม่ดีขอท่านจงโปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลอันเกิดแก่ข้าพเจ้าในภายภาคหน้าขอขอบพระคุณครับ
ขอสาธุการโยมดนัยเนาะ ที่มีจิตใจใฝ่ความเจริญในธรรม หลวงตาไม่มีโทษขอถ้ามีก็ของดโทษในจิตในใจขอให้ปลดล็อกเนาะ ขอให้มุ่งผ่าทางตันไปสู่ อริยธรรมให้ได้เนาะ ขอสาธุการเนาะ ขอให้โยมดนัยจงพ้นออกจาก ความเกี่ยวข้องขัดเคืองในใจเนาะขอสาธุการ
จากคุณณรงค์สิทธิ์สิงห์สุขครับ ได้พิมพ์มาบอกว่ามีคำบอกเล่าของหลวงปู่ลีเมื่อปี 2555 ทำนายว่าครูบาอาจารย์จะมีบริวาร500 รูปมีบุญบารมีจะมาช่วย ครับ ทางผู้พิมพ์มาเนี่ยเชื่อว่าเป็นหลวงตาสินทรัพย์ครับ
อ๋อสาธุ ไม่แน่เนาะกูอาจจะมี500-600ก็ได้ถ้า500คงไม่ใช่มันจะเป็นโจร500 พระ500 อาจจะเกินไปก็ได้อาจจะเป็น501ก็ได้เนาะ รีวายเนาะ501เนาะ เนาะ มันคงจำกัดไม่ได้หรอกหลวงตาว่าผู้ใฝ่ธรรมจริงๆมีมากมายเลยเนาะ นี่เห็นไหมกำลังจะเดินทางมาจากต่างประเทศ 5-6 ประเทศเห็นไหม เพื่อจะมาเรียนรู้เพื่อจะมาปฏิบัติมาศึกษา เราชาวไทยชาวพุทธเนาะ เห็นอย่างนี้มันก็เกิดศรัทธาเกิดกำลังใจที่จะมาศึกษา เห็นไหม เกิดศรัทธาเนาะขอสาธุการเรายินดีเนาะยินดีเลยเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาครับจากบุญโผจากหลุม ฝากถามหลวงตาในรายการเรื่องเล่าเช้านี้คลิปหลวงตามีคอมเมนต์หนึ่งกล่าวหาว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ฟอกเงินร่ำรวยผิดปกติเอาเงินจากไหนมาสร้างวัดร้อง ให้ตรวจสอบหลวงตาช่วย ชี้แจงหน่อยครับ
อ๋อ กูไม่ได้ชี้แจงหรอกกูบอกมาตรวจสอบเถอะ นะตำรวจเขาไม่ได้กินแกบหรอกมึงไม่ต้องห่วงเนาะ จำไว้ คนไม่มีปัญญาก็จะว่าเอาเงินมาจากไหนกูก็เอาเงินมาจากโยมนี่แหละ ฮะ จริงไหม แหม ถ้าคนมีปัญญามันคงไม่เอามาให้กูฟอกหรอกไม่ใช่ฟอกกูนี่ละลาย เขาไม่เรียกฟอกหรอกนะ ตรรกะของคนที่คำว่าฟอกเงินเนี่ยเขาบอกเอาวัดฟอกเงินเขาบอก พอเอาเงินมาถวายพระแล้วก็มารับเหมาว่างั้นเอาเงินคืนเป็นเงินบริสุทธิ์ว่างั้น มึงลองเอามาให้กูฟอกดูนะ มันรู้นะเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอกจริงไหม และพระสิ้นคิดเนี่ย ไม่มีเงิน แปลกไหม ไม่มีนะไม่มี มีมาคนบริจาคมากูก็บริจาคต่อทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินต่อศาสนาต่อคนเนาะ หลวงตาไม่ใช่นักสะสม จำไว้ มาตรวจได้เลย นี่กูอยากให้มึงล่ะมาตรวจบัญชีกูเนี่ยมาถ้ากูมีเงินติดบัญชีมาดู ไม่มีทางมีบัญชีเดียวด้วย มาเลย มันจะยากอะไร statement เขารู้หมดเลยธนาคาร จริงไหม จำไว้ นะมึงรู้ไหมว่าคนพันกว่าคนอยู่ในวัดเนี่ยกินวันหนึ่งเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ กูเป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ มึงมาตรวจดูถ้ามาตรวจแล้วมึงใช้หนี้ให้กูไหม แหมพูดปัญญาอ่อนไม่รู้หรอกนะ จำไว้ นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปนั่นเลยต่างคนนานาจิตต่างต่างคิดต่างนั่นเนาะ มาเลยมาตรวจเลยเนาะ นะ กูเนี่ยอยากให้มาตรวจด้วยนะ ให้มาตรวจด้วย ไม่ใช่ทานะ มาตรวจกูก็อยากให้มาตรวจตรวจยังไงมาตรวจไม่เจอแล้วมันก็มีใหม่มันก็บอกว่านี่ไปดูใหม่ตรวจใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะ กูนี่ตรวจสอบจิตใจตัวเองตลอดเวลา จำไว้ นะ เขาคิดว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่มีเงินมีทองมากมาย นะกูจะเอามาจากไหนล่ะ จะพอค่ากินวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะ บริจาควันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะ จะบอกให้ มันเหมือนคนมีเงินเพราะบริจาคทุกวัน นะ หลวงตาเป็นแค่สะพานตัวเชื่อมบุญเชื่อมกุศลนะไม่ได้มาเก็บเงินไม่ได้มารักษาตัวนี้เนาะจำไว้โอเคเนาะ
ครับขออนุญาตนะครับถ้ามีฆราวาส เหมือนสีกากอบจะมาขออยู่ที่วัดเราเนี่ยถือว่าจะเป็นอันตรายเป็นภัยต่อพระวัดเราไหมครับหลวงตา
ไม่เป็นหรอกเพราะว่าไอ้ก๊อฟมันไม่ได้สนใจ เพราะว่าพระยังไม่ได้ขึ้นเป็นพระครูเนาะ ถ้ามีเป็นพระครูแล้วอย่างน้อยก็ต้องพระครูแหละนะเพราะว่าเขาไม่สนใจพระธรรมดา อย่างพระสิ้นคิดมันก็ไม่สนใจเพราะยังไม่มีตำแหน่งเนาะ ถ้าเมื่อไหร่กูได้เป็นพระครู หรือเจ้าคุณเนี่ยไม่แน่ นะแต่เสียใจด้วยนะก๊อฟ <laughs> ไม่มีทางไม่มีทาง impossible สำหรับกูนะ กูท้าเลย กูอยากให้มึงงามเจ็ดจักรวาลนะ กูอยากให้มึงเอาเงินแสนล้านมากองต่อหน้ากูเนี่ย เอาเงินแสนล้านมากองต่อหน้ากูเนี่ยจำไว้นะ ถ้าจ้างกูแสนล้านไปนอนมือกับมึงคืนหนึ่งทีหนึ่งกูก็ไม่เอาถ้าเอามากองให้กูเฉยๆกูเอามาทำบุญจำไว้ ไม่มีทาง ที่จะพากพรหมจรรย์พระสิ้นคิดได้ นี่นะ ไม่มีทางไม่ว่าหญิงใดในโลกนี้ในโลกาในจักรวาลนี้ เพราะพรหมจรรย์กูเนี่ยรักษาจบแล้วซึ่งพรหมจรรย์มึงเข้าใจคำนี้ด้วยเนาะ มึงใครเคยได้ยินไหม จบแล้วซึ่งพรหมจรรย์ อย่าเสียเวลาอยู่เลยมันไม่เสียเวลาหรอกมันฉลาดอยู่เนาะแหม นะ โอเค กูให้พรไอ้กอฟก่อนวันนี้ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยธามณีโชติยโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ